โอ้โห คงไม่รอดเลยแหละทุกคน เหลือร้อยสุดท้ายอะไรวะ โอ้โห scatter มาช่วยชีวิตนะ เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ GT21 ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นที่นี่ที่เดียว GT21 เนาะวันนี้เจก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะทุกคน Rider Jane นะคะ Crypt of Fortune นะคะมาลุ้นกันว่าไอ้เจ้าเจนเนี่ยมันจะปังหรือจะพังนะเกมนี้นะฮะมาวันนี้เจ๊ก็หอบทุนมาแค่หนึ่งร้อยนะเจ้าปกติเจ๊ก็จะเล่น bet หนักอยู่แล้วนะทุกคนเว็บไหนที่แบบเจ๊มั่นใจนิดนึงนะทุกคนมา scatter เกมนี้ต้องการสามตัวขึ้นไปนะค่อยได้หมุนฟรีนะแล้วก็ไม่มีการซื้อฟรีเกมด้วยเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะอ้าวโอ้โหไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยสงสัยจะได้เติมเข้าอีกหนึ่งรอบเอ้า โอ้โหเกือบไม่รอดนะรอดได้ยังไงทุกคนกดไปเหลือสิบบาทสุดท้ายนะ scatter มาเอาเรื่องว่ะเอออะแบบนี้สิมันมีลุ้นนะทุกคนโอ้โหยังไม่สองนาทีคือฟรีเกมเข้าเนาะแล้วก็เหลือเหลือสิบบาทสุดท้ายนะรอดมาได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้นะโคตรปังเลยอ่ะทุกคนมาดิมาดิคือที่เจเห็นว่ามันคุ้มมันดีนะเจ๊ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนดูนะทุกคนใครอยากตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ารางวัลก้อนโตแตงโมสองใบพันมีสองพันยี่สิบนะคะไปต่อไปต่อนะทุกคนโอ้โหตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วแหละเนาะเออคือเมื่อกี้แบบไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้นะ เจ๊ก็นึกว่าเจ๊จะได้เติมเข้าเล่นใหม่นะเออแมวมาดอกนี้คลิปนี้มาเร็วเคมเร็วนะเพราะว่าโบนัสเขาแจกง่ายนะทุกคนแจกเร็วนะมาต้องได้ต้องโดนนะไปโอ้โหอะไรมันจะปังปุริเย่ขนาดนี้นะทุกคนมาหมุนฟรีอีกครั้งสุดท้ายนะจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าอืมมาบวกมาแค่นี้ก็บวกหนักแล้วนะทุกคนเออ อ่ะจบไปนี่เรียบร้อยนะทุนเราแค่ หนึ่งพัน นะทุกคน โอ้โห บวกมาครึ่งหมื่นนะคะ ปังไม่ปังก็ดูกันเอาเองนะคะทุกคน บวกมา หกพันสี่ร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวนะ คลิปนี้มาเร็วเคมเร็วนิดนึงนะ ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะคะผมฝากกันไว้ด้วยนะคะ GT21 ของเรามาแรงในกระแสตอนนี้เนาะค่ะอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบเจห้ามพลาดเลยเนาะสำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย